อันนี้เป็นผัดผักนะคะแบบ เสร็จแล้วก็โรยด้วยผงเห็ดอุมามินะเพื่อนๆ หลังจากที่เราใส่เกลือดำไปแล้ว ความหวานได้จากสับปะรดนะคะ เป็นแบบผัดผักที่เอาไว้กินแทนแบบว่าเหมือนเรากินสลัดแต่เราเป็นสลัดสุกอะเนาะไม่ใช่สลัดดิบ เพราะบางคนก็จะไม่กินดิบนะคะ อันนี้คือสตรอนะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากได้ไขมันที่ดีนะเนจะแนะนำใช้น้ำมันมะพร้าวราดได้นะคะ แต่ว่าเนขอใช้น้ำมันมะกอกเพราะว่าเนได้มาฟรีนะคะเนจะราดน้ำมันมะกอกฟรี เห็นไหมเนี่ยเขาจะต้อง ล็อกเอาไว้อย่างดีเลยนะเนก็จะราดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ เพราะว่าน้ำมันมะกอกเขาไม่ทนร้อน แต่ว่าระดับแค่นี้เขาก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวนี่ก็จะมากินผัดผักแล้วนะ เพื่อนอันนี้เป็นผัดผักนะคะ แบบว่าง่ายๆ แต่ว่าคำว่าง่ายคือว่ามัน ปลอดภัยนะ เพราะว่านี้ไม่ได้ใส่ชูรส ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วไม่ได้ใส่ซอส ไม่ได้ใส่ผงปรุงที่เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สังเคราะห์แล้วทำให้คนเป็นเบาหวานเนี่ย หายจากเบาหวานยากเนาะรวมถึงน้ำมันไขมันทรานด้วยนะคะในใช้น้ำมันมะพร้าว คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าผัดกับน้ำมันไขมันไม่อิ่มตัวแล้วไปโดนความร้อนเยอะๆก็ไม่ดีเนาะโดยเฉพาะน้ำมันทั่วๆไปถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยก็ดีนะคะ แต่ถ้าจะใช้น้ำมันแนะนำเป็นน้ำมันมัสตาร์ดหรือไม่ก็น้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ ส่วนการผัดก็มีกระเทียมใส่เข้าไปเพื่อความหอมเนาะแล้วก็มีผักเน้นความสะอาดตรงที่ว่าเรื่องสารเคมีเป็นสำคัญมากเลยนะคะ เราต้องระวังเรื่องพิษจากเคมีค่ะ ส่วนถ้าเราปลูกเองได้เนี่ยจะดีเลย อันนี้เป็นความหวานนี่ไม่ได้ใช้น้ำตาลขัดขาวนะคะในใช้สับปะรดแทน ซึ่งสับปะรดนี่ก็ปลูกเองเหมือนกัน ซื้อมาลูกละ10 บาทนะคะ ส่วนการปรุงก็ใช้เกลือดำเป็นหลัก แล้วก็โรยด้วยผงเห็ดอูมามิ จริงๆแล้วในเห็ดเนี่ยเขามีความอร่อยเทียบเท่าเนื้อสัตว์ แล้วก็มีคุณค่าโภชนาการสูงมากเลยนะคะในเห็ด ซึ่งนี้ก็จะใช้เห็ดแทนเนื้อสัตว์นะคะ นี่แหละเป็นเมนูง่ายๆที่ สามารถที่จะทำได้ทุกคนและทำกินแบบนี้ได้ทุกวัน ซึ่งในแต่ละวันนี้ผัดแบบนี้ไว้เนี่ยมันก็จะหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากมีสุขภาพดี อยากมีแนวทางการทำอาหาร แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะนี่มีหนังสือครัวไร้ผงชูรสนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนเนาะแล้วก็ทุกคนก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าอาหารที่มันเป็นกรดมันเป็นยังไงเนี่ยก็จะมีการใส่รายละเอียดไปในนั้น รวมถึงมีเมนูอาหารกว่าเกือบ200 เมนูเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะ ตั้งโปรแกรมเอาไว้นะคะเนจะบอกให้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ทำไม่ได้ในเรื่องที่เราอยากจะทำนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสุขภาพของทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดีได้ทุกคนไม่มีโรคไหนที่รักษาไม่หายนะคะมีแต่โรคที่เราไม่ตัดสินใจและไม่ลงมือทำเท่านั้นเองค่ะขอให้โชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย ต่อ มันทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นเยอะมากนะคะ